สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำแอปที่นักช็อปไม่ควรพลาดนะครับ ซึ่งเป็นแอปเมื่อซื้อสินค้าหรือจองโรงแรมจองที่พักก็จะได้รับเงินคืนนะครับ ซึ่งชื่อว่าแอป ShopBack นะครับ ตัวแอปนี้นะครับ จะมี สินค้าแบรนด์ดัง มีมาให้เงินพิเศษนะครับเมื่อเราซื้อสินค้านะครับ ซึ่งตัวเงินคืนนะครับก็จะคืนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงนะครับ การรับเงินคืนนะก็จะมี ร้านค้าโปรดนะครับ เข้ามา ร่วมรายการนะครับ อย่างเช่น Agoda นะครับ Lazada Shopee นะครับ หรือจะซื้อ Voucher นะครับรับเงินคืนสองเท่านะครับ เป็นบัตรกำนัลนะครับของ Lazada Foodpanda Lineman หรือ Clock นะครับ ข้างในแอปเองนะครับ ก็จะมี ร้านค้า ที่ร่วมรายการนะครับซึ่ง อย่างเช่น Agoda เงินคืนพิเศษนะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Booking ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือห้างเซ็นทรัล สามเปอร์เซ็นต์ หรือ Studio ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Lazada ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Shopee ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Clock สี่เปอร์เซ็นต์ Banana สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเมื่อเราซื้อสินค้านะครับก็ ตัว แอปต่างๆก็จะคืนให้ ตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวแอปเองนะครับก็สามารถ ทำภารกิจนะครับ ซึ่งตัวภารกิจเองนะครับเมื่อ ทำสำเร็จนะครับก็จะได้รับเงินคืนนะครับ อย่างเช่นภารกิจ ชวนเพื่อนมาใช้ Shopee นะครับ หนึ่งคน ก็เมื่อเพื่อนสมัครเสร็จก็จะได้รับ หนึ่งร้อยบาทเป็นโบนัสเงินคืนนะครับ หรือภารกิจ ลูกค้าใหม่จอง Agoda นะครับ ได้รับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งจะมี หลายๆแบรนด์นะครับที่เข้าร่วมรายการ Nike Adidas นะครับ หรือลูกค้าใหม่ Shopee ก็คืน ห้าสิบบาทนะครับ ส่วน ภารกิจชวนเพื่อนนะครับเดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างทำให้ดูนะครับ ก็หากเราจะชวนเพื่อนนะครับก็เข้าไปที่บัญชีนะครับ จะมีคำว่าชวนเพื่อน อยู่บนซ้ายมือนะครับ อย่างเช่นเราจะชวนเพื่อนทางไลน์นะครับ ก็ กดไปที่ไลน์นะครับ กดไปที่แอปไลน์นะครับ เราก็ติ๊ก เพื่อนนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ ตัวลิงก์เองนะครับ ก็จะเข้าไปที่ ไลน์ของเพื่อนนะครับ หากเพื่อนสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราจะได้เงินคืนห้าสิบบาทนะครับ สมัครแล้วก็ใช้งานนะครับ ครับ เมื่อเพื่อนสมัครสำเร็จก็สามารถกดดูด้านฝั่งขวานะครับ ก็คลิปนี้ คลิปนี้นะครับ ก็หากมีประโยชน์นะครับ ก็ ให้ท่านกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ซึ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนผู้ที่สนใจสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะลง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ